สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้ เรามาเรียนรู้ในหน่วยเรื่อง ชุมชนน่าอยู่เป็นใบงานที่ หก กันนะคะ แต่ว่าเราจะเรียนในสาระภาษาอังกฤษนะคะ ค่ะสาระภาษาอังกฤษในวันนี้เราก็จะยังคงอยู่ในเรื่องของการฝึกอ่านคำศัพท์นะคะ เด็กๆคะมาฝึกอ่านคำศัพท์กันนะคะ มาดูกันค่ะว่าคำศัพท์แรกเนี่ยอ่านว่าอะไรนะคะ ให้หนูตั้งใจอ่านดีๆนะคะ เพราะว่าวันนี้มุอาลิมะไม่ค่อยมีเสียง เพราะว่ามุอาลิมะไม่ค่อยสบายนะคะ เอาละค่ะเด็กๆค่ะหนูชี้ด้วยนะคะคำศัพท์แรก มาสะกดกันค่ะ P A P A Y A papaya papaya นะคะ papaya เนี่ยจะแปลว่ามะละกอนะคะ ทีนี้มุอัลลิมะเนี่ยจะบอกว่ามุอัลลิมะใส่ภาพผิดมานะคะ ดังนั้นมุอัลลิมะมาอัฟด้วยนะคะลูก papaya เนี่ยแปลว่ามะละกอไม่ใช่กล้วยนะคะ กล้วยเนี่ยจะ <coughs> จะอ่านว่า banana นะคะ ดังนั้นถ้าของหนูใบงานที่มุอัลลิมะส่งหนูไปเนี่ยก็จะเป็นรูปกล้วยนะคะ แต่จริงๆแล้ว papaya เนี่ยแปลว่ามะละกอนะคะมุอัลลิมะจะเปลี่ยนรูปที่มุอัลลิมะนะคะ แต่ว่าภาพที่ใบงานที่หนูได้รับไปแล้วเนี่ยให้หนูเนี่ยกาทับเลยนะคะ แล้วก็หนูวาดรูปใหม่ก็ได้นะคะลูกให้หนูกาทับแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่กล้วยนะลูกนะ มันคือมะละกอนะคะ papaya ก็คือมะละกอนะคะมุอัลลิมะขอมาอัฟในความผิดพลาดด้วยนะคะ <coughs> เอาละค่ะ papaya papaya แปลว่า มะละกอนะคะ หนูวาดรูปใหม่ก็ได้นะคะ แต่ถ้าหนูไม่อยากวาดรูปเนี่ย ก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ให้ดูภาพที่มุอัลลิมะเนี่ยใส่ลงไปณตอนนี้นะคะ papaya แปลว่ามะละกอนะคะมุอัลลิมะมาอัฟด้วยนะคะ ต่อไปคำศัพท์ที่สอง มาสะกดพร้อมๆกันค่ะ P E N C I L pencil pencil แปลว่าดินสอ <coughs> ต่อไปคำศัพท์สุดท้าย P A N G U I N penguin penguin แปลว่าเพนกวินก็คือนกเพนกวินนั่นเองนะคะ เอาละค่ะคำศัพท์ มาทวนอีกรอบหนึ่งว่ามีคำศัพท์อะไรบ้างวันนี้นะวันนี้อ่ามีคำว่า papaya papaya เราก็เขียนในช่องตรงนี้ ต่อไปมีคำว่า pencil pencil เราก็เขียนในช่องตรงนี้ ต่อไปมีคำว่า penguin penguin เราก็เขียนคำว่า penguin ลงในช่องตรงนี้นะคะ papaya ก็คือมะละกอนะคะ ต่อไปตัว P ที่เขากำหนดให้มา P เราก็เขียนในช่องว่างเลยนะคะ เขียนให้หมดเลยนะลูกนะ จากนั้นให้เราค่อยๆฝึก ให้เราท่องอคำศัพท์สามคำนะคะ สัปดาห์ละสามคำให้ได้พร้อมกับความหมายนะคะ แล้วก็มุอัลลิมะก็ขอมาอัฟในความผิดพลาดด้วยนะคะ ที่มุอัลลิมะเนี่ย ส่งรูปคำศัพท์กับรูปภาพกับความหมายเนี่ย ผิดไปนะคะมุอัลลิมะขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะไว้แค่นี้ค่ะหนูอย่าลืมนะคะ ระบายสีภาพด้วยแล้วหนูก็ถ่ายรูปส่งมามุอัลลิมะนะคะสำหรับวันนี้มุอัลลิมะไว้แค่นี้ค่ะ พบกับมุอัลลิมะได้ใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ